ผู้ที่ถูกเลือกซึ่งเป็นบุคคลที่มีพระวิญญาณที่มองไม่เห็นนำทางมาสู่ข้อความนี้ พวกเขาถูกระบุว่าเป็นลูกหลานของราชวงศ์ฝ่ายจิตวิญญาณ ที่มีรหัสแสงฝังอยู่ในตัวตั้งแต่ก่อนเกิด ความทุกข์ยากที่พวกเขาเผชิญไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นการชำระล้างเพื่อเผยความบริสุทธิ์ภายใน การเดินทางสู่การตื่นรู้มีอะไรบ้าง หนึ่ง การแยกตัว ผู้ถูกเลือกจะรู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้าในโลกนี้ มิตรภาพและความสัมพันธ์ที่ไม่สอดคล้องกับความถี่ที่สูงขึ้น จะค่อยๆห่างหายไป ที่โลกไม่เข้าใจ เช่นชีวิตของยอน หน้าที่เขาเป็นผู้เตรียมทางให้พระเยซู เขาจะไม่เดินเหมือนคนปกติ แต่จะทำตามสิ่งที่ถูกเรียกจากเบื้องบน สอง สัญญาณ พวกเขาจะเริ่มสังเกตเห็นสัญญาณต่างๆ เช่นตัวเลขที่ซ้ำกัน ความฝันที่สดใส และสัญชาตญาณที่เฉียบคมขึ้น สาม การเปลี่ยนแปลง กระบวนการตื่นรู้เป็นทั้งความเจ็บปวดและการปลดปล่อย ความถี่พลังงานจะเพิ่มขึ้น ทำให้ไม่สามารถทนต่อการสนทนาที่ผิวเผิน หรือเรื่องดราม่าได้อีกต่อไป พวกเขาจะแสวงหาการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้ง และวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของพระเจ้า การใช้ชีวิตในฐานะผู้ถูกเลือกมีดังนี้ หนึ่ง การยอมรับตัวตน เมื่อยอมรับธรรมชาติฝ่ายจิตวิญญาณของตนเอง จะเปลี่ยนไป ความสงบจะกลายเป็นเพื่อนที่คงที่ และปาฏิหาริย์จะเริ่มเกิดขึ้นตามธรรมชาติ สอง การเป็นผู้นำ ผู้ถูกเลือกจะถูกจัดวางอย่างมีกลยุทธ์ เพื่อเป็นตัวเร่งการเปลี่ยนแปลง พวกเขาจะกลายเป็นประภาคารสำหรับจิตวิญญาณอื่น ๆ ที่กำลังตื่นขึ้น สาม การเติบโต ความสามารถในการให้อภัยจะขยายตัว ความกตัญญูจะกลายเป็นทัศนคติที่เป็นธรรมชาติ และศรัทธาจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่อาจหวั่นไหวได้
การเรียกคืนมรดก เราสามารถเรียกคืนได้ หนึ่ง การขึ้นครองบัลลังก์ ถึงเวลาแล้วที่ผู้ถูกเลือกจะสวมบทบาทที่ถูกต้องในฐานะลูกพระเจ้า ฝ่ายจิตวิญญาณ พวกเขาไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็นว่า พิเศษอีกต่อไป ตำแหน่งคือบทพระเจ้า เพราะเข้ามาในโลกนี้มาในฐานะผู้ช่วยกู้ไม่ใช่ทาส สอง การเป็นช่องทาง พวกเขาจะกลายเป็นช่องทางสำหรับความอุดมสมบูรณ์ และภูมิปัญญาที่เหนือกว่า สาม การรับใช้ ภารกิจของพวกเขา คือการเป็นแสงที่ส่องสว่างเส้นทางสำหรับผู้อื่น และการเปลี่ยนแปลงของพวกเขาเอง ก็เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่า การเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้สำหรับทุกคน ขอให้คุณมั่นใจในการเป็นผู้ถูกเลือก